พริกนอกจากมีความเผ็ดแล้วยังมีวิตามินและแร่ธาตุต่างๆอีกมากมาย อย่างเช่น วิตามิน เอ วิตามิน บี วิตามิน ซี ธาตุเหล็ก แมกนีเซียม โพแทสเซียม เป็นต้น คลิปนี้เรามาฟัง เก้า ประโยชน์ของพริกกันค่ะ ข้อ หนึ่ง การกินพริกช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ข้อ สอง ช่วยในการลดน้ำหนัก ในพริกจะมีสารเทอร์โมเจนิก ซึ่งเป็นสารที่ก่อให้เกิดความร้อนในร่างกาย ช่วยกระตุ้นการเผาผลาญได้ดีค่ะ ข้อ สาม ช่วยควบคุมคอเลสเตอรอล การกินพริกจะช่วยควบคุมคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี แอล ดี แอล ให้คงที่ และเพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดดี เอช ดี แอล ข้อ สี่ ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด การกินพริกช่วยยับยั้งการดูดซึมน้ำตาลกลูโคส ทำให้ปริมาณน้ำตาลในเลือดของเราลดลง ข้อ ห้า ช่วยให้เจริญอาหาร การกินพริกจะช่วยกระตุ้นการทำงานของต่อมน้ำลายและปลายประสาทสมองส่วนกลาง ทำให้เรารู้สึกอยากกินอาหารมากขึ้น ช่วยให้เจริญอาหารได้ดีค่ะ ข้อ หก ลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ การกินพริกจะช่วยลดการอุดตันของหลอดเลือด ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดโรคหัวใจ ข้อ เจ็ด ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนให้กับร่างกาย ในพริกมีวิตามินซี จึงช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนให้ร่างกายเราได้ค่ะ ข้อ แปด ในพริกมีวิตามิน เอ และวิตามินซี ช่วยบำรุงสายตา และป้องกันความเสื่อมของจอประสาทตา ข้อ เก้า การกินพริกยังช่วยทำให้เราอารมณ์สดใส แจ่มใสร่าเริงขึ้นด้วย เพราะว่าในพริกจะมีสารแคปไซซิน ช่วยกระตุ้นสื่อประสาทสมอง ให้หลั่งสารเอนโดรฟิน หรือสารแห่งความสุข ทำให้ร่างกายเราเบิกบาน สดใสร่าเริงขึ้นค่ะ การกินพริกนอกจากจะให้ความเผ็ดเพิ่มรสชาติให้กับอาหารแล้วยังมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ แต่ทั้งนี้ก็ไม่ควรจะกินเผ็ดจนเกินไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม และขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ สวัสดีค่ะ